ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีคู่แข่งใหม่แล้วนะครับ ถ้าอีพ่ออีแม่พี่น้องทุกคนบ่ซอยกันสนับสนุนบ่ซอยกันเชียร์บ่ซอยกันอุ้มซอยกันชูนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาอาจจะตกลงมาเป็นอันดับท้ายๆก็ได้นะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะครับผมแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกๆท่านเลยก็แล้วกันนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมพี่น้องเคนกำลังอาบน้ำแล้วพอดีนะครับ เคนกำลังอาบน้ำแล้วพอดีนะครับผมพี่น้องเคนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผมเลื่อนเบิ่งคลิปวิดีโอของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ละนะครับ เบิ่งคลิปวิดีโอของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ว่าเคนเลื่อนไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมพี่น้อง เคนเลื่อนไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เคนเลยอยากเอามาเว้ากับพี่กับน้องเว้ากับอีพ่ออีแม่ทุกๆท่านนะครับ ว่าพี่น้องทุกคนสิมีความรู้สึกจั่งใดนะครับ ว่าพี่น้องสิคิดจั่งใดนะครับ ว่าสิคิดคือกันกับเคนบ่นะครับผมพี่น้อง เคนเลยตัดสินใจเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เว้ากับพี่กับน้อง เว้ากับอีพ่ออีแม่ทุกคนนะครับ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีคู่แข่งใหม่แล้วนะครับ เจอศึกใหญ่แล้วนะครับ เจอศึกใหญ่แล้วนะครับ มีคู่แข่งแล้วนะครับผมพี่น้อง ถ้าอีพ่ออีแม่พี่น้องทุกคนบ่ซอยกันสนับสนุนบ่ซอยกันเชียร์บ่ซอยกันอุ้มซอยกันชูนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาอาจจะตกลงมานะครับ เป็นอันดับท้ายๆก็ได้นะครับผมพี่น้อง อยากให้พี่น้องจำคำนี้ไว้นะครับ ถ้าพี่น้องบ่ซอยกันยู้บ่ซอยกันเชียร์บ่ซอยกันอุ้มซอยกันชูนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเจอคนคนนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งน่าจะตกมาอยู่อันดับท้ายๆก็เป็นได้นะครับ จริงๆนะครับผมพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องก็ยังต้องซอยกันอุ้มกันชูคือเก่านะครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่าเคนอยากให้พี่น้องไปเบิ่งคู่แข่งคนนั้นนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง คนที่ใกล้โตที่สุดนะครับผมคือเป็นคู่แข่งที่อันตรายที่สุดนะครับผมพี่น้อง
มีเงินหลาย ฉีกสัญญาฮัก พ้อเขาและเจ้าลืมอ้าย แต่งแม้ถ้าเจ้าพอใจ แต่งได้แต่งไปอ้ายบ่อ่อนซ้อนแต่ มีคอรถ รถคันโก สร้อยทองหนักเป็นกิโล ใส่โชว์ว่าเพิ่นคักหลาย
ว้าว
เฮือนพ่อหลังล้านอยู่กลางบ้านเนื้อที่ 10 ไร่
รอเรือชัดเจน
สะพานรถไฟ แต่งไปอ้ายบ่ออนซอน โย่ แต่งโลด
ถ้าพี่น้องได้ฟังได้เบิ่งแล้ว พี่น้องคิดว่าเป็นจั่งใดนะครับ เคนเองนะครับ ต้องขออนุญาตแม่หน่อยนะครับผม ที่เอาคลิปวิดีโอมาประกอบในคลิปนะครับ ขออนุญาตหลายๆ เด้อนะครับ นี่แหละพี่น้องเป็นสีสันนะครับผม ด้านหลังเวทีนะครับ คือเคนเบิ่งแล้วเคนมีความสุขนะ เคนเบิ่งเคนมีความสุขนะครับผม เคนก็ประทับใจนะครับผม กับคลิปวิดีโอกับภาพบรรยากาศที่เคนได้เบิ่งนะครับผมพี่น้อง เคนรู้สึกดีนะครับ เพราะว่าอีหล่าน้อยของเฮานะครับผมก็ขึ้นทำการแสดงนะครับผม ขึ้นแสดงตลอดแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ไปสร้างความม่วนซื่น สร้างความบันเทิงให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC นะครับผม เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ FC มีความสุขนะครับ แต่พอลงมาหลังเวทีนะครับผมพี่น้อง นอกจากที่พ่อๆ แม่ๆ FC สิเฮ็ดให้น้องประทับใจแล้วนะครับ ยังมีคนที่น้องฮัก ยังมีคนที่ใกล้โตนะครับ ยังมีคนที่ใกล้โต คอยสร้างรอยยิ้ม คอยสร้างเสียงหัวเราะ สร้างความสุขนะครับผมในสถานที่นั้นๆ นะครับ คือเป็นความประทับใจนะครับผม แล้วก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่ง เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะครับผม ที่ว่าเฮาบ่ค่อยสิได้เห็นเด้พี่น้อง เคนเองติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมานี่ 9 เดือนแล้วนะครับ 9 เดือนเด้พี่น้อง เคนบ่เคยเห็นแม่น้อยร้องเพลงนะครับ แต่มื้อนี้เคนเห็นแม่น้อยร้องเพลง คือลึกๆ ก็คิดในใจว่า เอ๊ะ อยากจะเห็นจักเทื่อนะ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเสียงดีได้ไผหั้นนะ ว่าน้องเสียงดีได้ไผ หรือว่าน้องมีพรสวรรค์ หรือว่าน้องมีความสามารถด้วยตัวของน้องเอง น้องมีใจมักแล้วก็ไปฝึกฝนไปพัฒนากับครูบาอาจารย์เอานะครับผมพี่น้อง เคนก็อยากเห็นแม่น้อยร้องเพลงคือกันนะครับ แต่มื้อนี้สุดยอดนะครับ ได้เห็นเต็มๆ เต็มตา ได้ฟังเต็มหูนะครับ ผ่านครับ บอกเลยว่าผ่าน บอกเลยนะครับผมว่าผ่านนะครับ สามผ่านนะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ สบายดีนะครับผม มีความสุขหลายๆ นะครับพี่น้อง มีความสุขหลายๆ นะครับผม มีความสุขหลายๆ นะครับผม มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะนะครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผม ให้พี่ให้น้องสุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านนะครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผม ให้พี่ให้น้องให้พ่อๆ แม่ๆ ทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ร่ำรวยเงินทองทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ สบายดี